เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SaveTH นะครับ และวันนี้นะครับ จะมาเล่นแพนด้าหรือว่าซูก้านะสายฟาร์มนะครับ คือต้องบอกว่าผมลองมาแล้วนะมันโหดมาก โอเคเรามาดูไอเทมก่อนเลยดีกว่าครับ นี่เลยนะ อันแรกนะครับจะเป็นขวานฟาร์มขั้นที่สองนะครับ เอาเป็นขวานนะ ตีแล้ว stack สะสมเลือด โอเค อันที่สองนะครับรองเท้าก่อนหรือว่า Sonic Boot นะ อันที่สามครับ Spear of Longinus แล้วก็อันที่สี่ออนีอาร์มอันที่ห้า เกาะนี่นะครับ เมื่อฆ่าเลย assist จะฟื้นฟู HP 20% นะ แล้วก็อันสุดท้ายครับ Broken Spear โอเคเรามาดู rune กันดีกว่าครับ ต้องบอกว่า rune นี่จัดเต็มเหมือนเดิมครับ แต่จะเอา rune พลังชีวิตออกเป็น rune นี่นะครับ damage ล้วน พลังโจมตีบวก 45 เจาะเกราะ 100 ความเร็วเคลื่อนที่ 10% นะครับ นี่เลย rune สีแดงนะครับใส่ Onslaught 10 ก้อนครับ rune สีม่วงนะครับใส่ Assassinate 10 ก้อน แล้วก็ rune สีเขียวนะครับใส่ Dragon Claw 10 ก้อนนะ ต้องบอกว่าตีโคตรแรงครับเจาะเกราะ 100 พลังโจมตี 45 ตีโคตรแรงจริงๆนะ rune เราอ่ะ อันนี้ไปลองมาแล้วนะครับ ไปเราไปเล่นกันเลยดีกว่า มันแรงจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้โม้ มาครับ ตอนนี้ทีมเรามีไอริซูก้า อิลูเมีย ทาร่า และก็แวนไทนะครับ ส่วนฝ่ายตรงข้ามมีทาร่า มาลอส อาริส แรด และก็ซูก้า ทีมเราแพนด้าฟาร์มนะครับ ส่วนทีมมันก็แพนด้าฟาร์มเหมือนกัน นะ โอเค เกมเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราฟาร์มโกเลมฟ้าก่อนนะ ใช้พันนิตไปเลย มีเพื่อนกันไว้อยู่ครับ คือถ้ากลัวมันมาล้าก็ลากฟ้าไปตีในป่าหรือว่าลากมาไกลๆก็ได้นะครับ โอเค ฟาร์มไปก่อน ตัวนี้ต่อเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ คิดตรงกลาง โอเค คือการเคลียร์คีก็ได้เงินได้เวลเยอะเหมือนกันนะครับ ข้างล่าง2ตัวนะมาหลอดกับอลิส โอเคได้ฝาได้ขวานละแหมพูดผิด ปึ๊บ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  ไอแพนด้านี่ก็ตีเร็วเหมือนกันนะครับ ฟาร์มเร็วเหมือนกันนะแพนด้าเนี่ย damage มันแรงดี ยังไงจะบวกเรามาลอสเอาเลยเพื่อนพร้อมละ มาได้ข่าวว่าห้าวได้ข่าวว่าห้าวมาลอส first blood ไปแล้วอลิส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 เรียบร้อย double kill ครับ เตาเตาเตาดันป้อมเลย มันยังไม่มากันหรอกครับเอ้ยมาแล้วถอยก่อนอลิส ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนยังไม่ไหว ไปมังกรเล็กดีไหม โอเคเดี๋ยวไปตีเล็กก็ได้ครับ เฮ้ยใหญ่เลยดีกว่า มันมานี่หมดแล้ว อ้าวอ้าวอุ้ยมันฟันโดนด้วยมันรู้ มันยังไม่ตีมังกรกันครับ ข้างบนตัวโซโล่เราตายนะแวนเอ้าเอ้า นี่แน่แรดไปไหนแรด แรดไปไหน แพนด้ามาครับ แวนอย่าตายนะเว้ยตัว solo lane อ่ะ คือตัวโซโล่นี่ห้ามตายนะไม่งั้นจะลำบากนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันตีใหญ่อยู่เปล่าเช็คหน่อย ยัง เฮ้ยมังกรเล็กมันตีนั่นไง ไม่เป็นไรครับ ไปไปไปรีบไปช่วยล่าง ไหวนะไหวอยู่นะเพื่อนเราไอ้เหี้ยมือโดนปุ่มอะไรวะ มาแล้วมาแล้ว มาหลอดเอ้ยอลิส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  มาหลอดมาหลอดมาหลอดเรียบร้อย double kill ครับ ดันป้อมก่อนเลยดันป้อมก่อนเลยป้อม เข้าไปตีมังกร ปึบปึบปึบ ต่อไม่ได้แล้วครับถอย มาตีมังกรดีกว่า เฮ้ยเพื่อนเราไม่ไหวว่ะ เลือดไม่พอนั่นเนี่ยตีไม่ได้ครับ ถอยมาก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ยังตีไม่ได้ก็อย่าฝืนเอาครับ ปึ๊บ เก็บเวลก่อนก็ได้นะ ปึ๊บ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  ตีมังกรเลยได้ไหมเพื่อน เดี๋ยวรอจังหวะ ข้างบนสองตัวนี่หว่ามา ข้างบนสองตัวครับเฮ้ยอลิสไปไล่มันหน่อย ไม่ได้ละ เพื่อนเราอยู่ตรงกลาง เอ๊ะน่าจะตีได้อยู่มาช่วยแล้วเอาเลย บวกเลย บวกเลยเออ นั่นแหละเอ้ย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  เอ้ยจะไปไหนแพนด้า เรียบร้อยครับเก็บมาได้โอ้โหเฮียไม่มีเลือดตีมังกร ไม่เป็นไรดันเลยดันเลย ดันเลย ต้องกลับบ้านไหมเนี่ยสงสัยต้องกลับบ้านแล้วครับ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อน ไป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 โหมอลอดมันวิ่งมาฆ่าไอรินะงงเหมือนกันเลยไอริยืนว้าวอยู่ในป่าครับป่าในด้วย หาเจอได้ไงวะ แสบมันเนี่ยไอมาลอด ก่อนเล็กมา เฮ้ยมันเอาไปแล้วว่ะโหมันเอาได้ทุกตัวเลยนะเนี่ย เงินก็ยังไม่ห่างกันมากครับเฮ้ยถอยถอยแวนเราช่วยเยอะไม่ได้ นั่นไง ตายครับแวน มาล่างล่างล่าง แพนด้าแพนด้าหลงแพนด้าหลงแพนด้าหลงนี่แน่ แพนด้ามันหลง เอามันไม่ได้ว่ะ ถอยมาก่อนครับมันเยอะกว่า โอ้โห เพื่อนเราเนี่ยยืนล้ำนะครับเพื่อนตายแล้วเรามันบวกกับมันไม่ได้ไง มังกรใหญ่ได้ไหมเนี่ย เอ้ยมันตีอยู่อ่ะ เอ้ยมันตีอยู่โอ้โหไม่ได้อ่ะ มันไล่ละมันไล่ละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พลาดไปครับไม่เป็นไร ทีมมันนี่มากันดีนะ คือเพื่อนเราตายด้วยไงเราทำอะไรมันไม่ได้ไง โหป้อมไม่ได้อีก เอาป้อมเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ ถอยก่อนถอยก่อน เมื่อกี้แวนเรายืนล้ำมากเลยครับยืนซะตรงนี้เลยนะตายไปล่อไป0-4แล้ว คือตัวมันก็รู้นะว่าตัวมันไม่มี skill หนีโอ้โหยืนซะไกลเลย ยืนนึกว่าโอมาครับแวนยืนอ่ะ มันก็เล็กได้ไหมเนี่ยตายอีกแล้ว ตัวโซโล่เรา โอเคเดี๋ยวรีบตีก่อนครับ เฮ้ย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  แม่งมาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เอ้าได้อยู่แพนดี้แพนดี้ โอ้ยนักมวย นักมวยมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอันนี้ถอยละอันนี้ถอยละ ไม่ทัน ได้ไหมเนี่ยโอ้แวนกูตายอีกละ05 05ยืนหลังๆแล้วก็ไม่ว่านะเว้ยเพื่อน อีลูเมียบอกแวนคือ <laughs> มังกรใหญ่โอ้โหตีไม่ได้นะคือแบบ มันมาก่อนเราอะครับ ทาร่ารีบไปเช็คอยู่ไม่ทันเห็นปะ ปิง400เป็นข้ออ้างที่แบบ ทุกคนใช้บ่อยมากสุดแล้วไอ้ปิงขึ้นเนี่ย ยังไงดีเรามังกรเล็กมังกรใหญ่ไม่ได้เลย ของมันจะตามทันแล้วนะเดี๋ยวเราบวกไม่ไหวนะครับ ดันป้อมดีกว่านะ คือเราฆ่าเท่ากันเนี่ยแต่มันได้มังกรเนี่ย มันจะไม่ไหวเพราะอย่างนี้แหละครับ ไปดันป้อม ขโมยฟ้าก่อนก็ได้ มันมากันแล้วครับ ฝั่งนู้นก็เล่นเป็นนะมาเดินอ้อมนะเวลามากันป้อมเนี่ย เดินไม่ล้ำเอ้ยอลิสอลิส เจอตัวหลงอ่ะเจอตัวหลงอ่ะ เจอตัวหลงอ่ะเรียบร้อยอ้าวอ้าวยังไงรักเพื่อนเปล่าฮะ ตัวแทนก็นำหน่อยทาร่าครับเปิดคนเดียวเนี่ย เออ นี่แหละนี่แหละสวย รอคนเปิดสวยๆอยู่ เฮ้ยตีมาหลอดดีกว่า นี่มาหลอดไอ้มาหลอดเรียบร้อย ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวไปดันบอลให้ อ่ะมังกรเล็กก่อนดีกว่าไหนๆก็มาแล้ว เราก็ไปดันบนต่อครับ เราไม่ใช่แครี่นะเราต่อป้อมกลางก็เฮ้ยเออเพื่อเราดันได้อยู่ เอาง่ายตัวตีใกล้เนี่ยถ้าจะสอดป้อมเนี่ยอย่าไปตีฮีโร่มันนะครับเพราะว่าป้อมจะตีเราครับเมื่อเราตีฮีโร่ฝั่งมันเนี่ย ไป ป้อมบนน่าจะได้อยู่เสร็จเราครับ ไปรีบตีรีบตีเออ เฮ้ยตรงกลางมีประเด็นว่ะตอนนี้เราน่าจะบวกไหวนะ เฮ้ยนี่ไงตัวหลงอะตายดิครับเอ้า เอ้า โดนใบอลิ เอ้ามาหลอดจะเอาเอ้า มาแพนด้าแพนด้าแพนด้า แพนด้า นี่อ่ะมาหลอดมาดิมาดิ บอกแบบใจเย็น บอกแบบใจเย็น เออเออมาดิ มาดิไอทาร่าก็ได้ไอทาร่าก็ได้ไอทาร่าก็ได้ ultimate ครับ โอ้โหใจเย็นมากครับต้องรอเพื่อนเปิดไง แพนด้านี่แรกๆมันก็บางอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ได้อึดเลยนะ มาป้อมบนได้อยู่ เออได้ป้อมครับสู้สบาย มาขอตีคลิปเอาเลื่อนหน่อย ไอริน่าจะตีมังกรได้นะไอริมี damage นะ โอเคน่าจะได้มังกรแล้วล่ะ ทาร่าก็ดันครับ เด ต้องบอกว่าแรกๆเรานี่โดนกดนะแรกๆนี่เสียมังกรแล้วเสียใหญ่ทุกรอบครับ ไม่เชื่อก็กอไปดูได้นะผมพยายามจะไปเอาอะเล็กกับใหญ่อะเสียทุกรอบ แต่ก็ทีมก็กลับมาได้ครับ กอเล็กมาตอนนี้เราจะไม่ยอมเสีย มา บวกมันก่อนก็ได้จริงๆนะถ้ามันต้องการ ตีรอเลยครับนี่ไงมาละ อะไรก็ไม่ให้ อ้าวแพนด้าแพนด้าเรียบร้อยแพนด้าตายครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นักมวยนักมวยนี่เลยให้สองเลยมาดิให้สองเลยอลิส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 เอออลิสเออออสลอส หมอหลอดมึงไปไหนมึงไปไหนแหลมแล้วแหลมแล้ว เรียบร้อยครับจบเกมได้เลยนะ ตอนนี้ คิวไป9ตัวแอสซิส2ครับแพนด้านี่ตีสุดแรง โอ้โห ไปป้อมเลยไอ้ที่เรามาจัดมาทั้งอึดทั้งโหดนะทั้งตีแรงนะ มาป้อมเลย นี่อ่ะเอ้าทาร่าตายเฉยเลยครับโดนเราฟาดไป เรียบร้อยจบเกม นี่ครับ MVP ครับ Panda SaveTH สักอย่างเอ้ย เอาใหม่พูดผิด Panda SaveTH สักอย่างเอ้ย โอ้ นี่ครับ MVP ครั้งที่705นี่คิวไป9ตัวครับ ตาย2แล้วก็ assist 11นะ ก็ไอที่ผมจัดมานี่ คือมัน ทั้งอื่นนิดหน่อยแล้วก็ตีแรงมากเลยนะเพราะว่าได้ damage จากออริอาร์มอ่ะ แล้วก็มีดาบส้มครับที่เหลือเป็นจอกเกาะนะ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ แบบมันก็แล้วแต่คนเล่นนะด้วยนะอีกอย่างหนึ่งอ่ะ โอเค บายไปละ